พอลงจอดไปแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยมันเดี๋ยวมันตัดรอบเองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ เล่นง่ายนะครับกับ จี พี เอส นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก็เจอผมอีกเหมือนเคยเหมือนเดิมนะครับ กับเอกสายหมุนนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ Forza JR นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับวิทยุ สิบสอง เค นะครับ ของคุณลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นระบบ เอช วัน Box นะครับ ก็คือเป็นกล่อง เอช วัน ระบบ จี พี เอส นะครับ ลำนี้ก็ บินแล้วเมื่อคืนนะครับ ก็คือไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อเย็นนะฮะ ก็เป็นโครงเปล่าบินไม่ได้ใส่ canopy นะครับ ก็ตามคลิปนี้เลยครับ บินเรียบร้อยแล้ว อ่าวันนี้ผมจะมารีวิวแบบเต็มๆนะครับ ก็อาจจะมีวงกลมเลขแปดนิดนึงนะครับ แล้วก็มีให้มันบินลงมาจอดเองด้วยนะครับ สำหรับลำนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ใช้วิทยุอย่างเทพเลยนะครับ เป็นตัว Futaba สิบสอง เค ตัวเนี้ยผมอยากจะได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อกัน ดีมาก เพราะว่ามันเล็กด้วยแล้วมันจับถนัดมือด้วย เวลาที่ผมบิน สาม ดี อย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคมากๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเทียบกับ ที สิบสี่ เอส จี เนี่ย ก็คือมันใหญ่แล้วก็หนัก แต่ว่าตัวเนี้ยมันเบาแล้วก็แล้วก็เล็กกระทัดรัดนะครับ เวลาจับคือเวลาจะควง stick หรืออะไรเงี้ย ผมว่ามันโอเค เดี๋ยวรอมีตังค์ก่อนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มี <laughs> เดี๋ยวมาแจกแจงชุดไฟ สำหรับลำนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ทุกครั้งที่ผมจัดชุดไฟเนี่ย ผมสามารถจะจะใช้ของกลาสนะครับ ของกลาสเนี่ยผมลองแล้วนะครับ ก็คือจบ บิน สาม ดี บิน hop เดินทาง หรือว่าจะบินยังไงก็แล้วแต่ และทนทานมากนะครับ กับ servo ตัวนี้ อันนี้คือผมไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแทนของเขานะ คือจากที่ผมเป็นคนใช้นะครับ เป็นคนเล่น ผมก็สามารถที่จะบอกได้นะครับว่า servo ตัวนี้เป็นยังไง ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ คือผมเป็นคนเล่นนะครับ ก็ผมก็บิน สาม ดี ด้วยไงท้องตีลังกาด้วยนะครับ เออแล้วก็ในส่วนของชเวเซอร์นะครับ อีกสองลำก็ อ่าชเวเซอร์มาแล้วนะครับ แต่ว่ากล่อง เอช วัน ตอนนี้ขาดตลาดนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะต้องรอนิดนึง นะครับ รออีกนิดเดียว นะครับ น่าจะไม่น่าเกินอาทิตย์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ทางประเทศจีนก็คือทางโรงงานเนี่ย มันยังขาดชิปนะครับ ชิปที่เอาไปใส่ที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 ่กล่องทางร้านเขาแจ้งมานะครับ ว่า ไอตัวชิปตัวนั้นนะมันขาดอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ผลิตนะครับ ตอนนี้ก็คือของ คือขายขายทั่วทั่วโลกนะฮะก็มันก็ขาดตลาดอยู่นะครับ ก็คุณลูกค้าก็รอสักนิดนึงนะครับลำเปล่าประกอบเสร็จแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็งานก็ยังดำเนินการต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าของมันขาดอย่างเงี้ย ก็ ก็ยังยังต้องยังต้องรอนะครับ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวตัวนี้ก่อนดีกว่า JR FORZA นะครับ เอช วัน เอ่อ ยกพีทของกลาสนะครับสามตัวเลย แล้วก็กันหางก็จะเป็นของกลาสด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มอเตอร์เป็น ตัว Forza สามพันห้าร้อย เค วี นะครับ ตัวนี้ speed Hobby Wing หกสิบ แอมป์นะครับ นี่เห็นเห็นเลยนะครับ Platinum นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมลำนี้บินกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็ เริ่มกันเลยนะครับ แบตที่ผมใช้จะมีให้ลูกค้าสองก้อนนะครับ เป็น สองพันสองร้อย นะครับ ใส่แบตเข้าไปแบบนี้นะครับ ตรงวิทยุเนี่ยผมจะติดไว้นะครับว่าไอตัวไหนทำอะไรนะครับ เนี่ยติดสติกเกอร์ไว้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว normal จี พี เอส แล้วก็ return home ส่วนตัวนี้ก็จะ run มอเตอร์นะครับ สับลงมาให้สุดนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็วงกลมเลขแปดนะครับ จะมีแค่สามตัวนี้นะครับที่ผมตั้งไว้ ตอนนี้ก็เปิดวิทยุนะครับ อ่า เปิดวิทยุเสร็จแล้วก็ วิธีการใส่ canopy นะครับ ก็เราสอดใส่รูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ สอดใส่รูด้านล่างก่อน แล้วก็เอา canopy ใส่เข้าไปนะครับ อ่าเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็เสียบแบตได้เลยนะครับ ให้ตัวปลั๊กเหลืองมันออกมาชนกันแบบนี้นะครับปึ๊บนะครับ หลังจากที่เราเสียบแบตแล้วนะครับ ก็รอให้สัญญาณไฟ ตัวที่กล่องมันขึ้นไฟสีน้ำเงินนะครับ อ่าพอขึ้นไฟสีน้ำเงินแล้วนะครับเราก็ เอาไปวาง เอาไปวางไว้สักหน่อย เสร็จแล้วนะครับเราก็ สับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เข้ามา ครึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้ ปึ๊บเพื่อให้เป็น จี พี เอส นะครับ แต่ทีนี้ไฟที่ตัวกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นส้มกระพริบนะครับจนกว่ามันจะเขียวนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวมันจะเขียวเองนะครับ รอสักครู่นะครับ อีกนิดนึงนะครับมันจะใช้เวลาในการค้นหาดาวเทียมอ่าเขียวค้างแล้วนะครับโอเค หลังจากที่เขียวค้างแล้วเนี่ยก็เริ่มได้เลยนะครับ หลังจากที่เขียวค้างแล้วนะครับเราก็เริ่มได้เลยนะครับ ก็แหกสติ๊กแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สับตัวนี้ลงมาให้สุดนะครับ มันก็จะเริ่มหมุนนะครับ เอาใหม่นะฮะ แหกสติ๊กตัวนี้ให้ไฟเขียวกระพริบนะครับ อ่าแหกกระพริบแล้วแล้วก็ สับตัวนี้ลงมา รอให้รอบมันได้ก่อนนะครับ เราก็ค่อยๆเร่งขึ้นนะครับ ครับก็ลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะให้มันเดินหน้าถอยหลังได้นะครับโดยการที่โยก ไปมาแบบนี้นะครับ ขวานะครับ ซ้ายนะครับ หมุนหางนะครับ รอบผมตั้งไว้หกสิบห้านะครับ มันมีลมเข้ามานะครับก็เลยไกวๆนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมก็คือโอเคนะครับนิ่งกริบนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมจะให้มันทำเป็นวงกลมนะครับ เราสามารถที่จะบินได้พอประมาณนะครับสักสามนาทีได้อยู่ อ่าเป็นเป็นวงกลมนะครับสับสวิตช์ตัวนี้ลงมา ครึ่งหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับ เป็นวงกลม แต่ตอนเวลาเล่นเพื่อนๆจะต้องให้มันกว้างๆหน่อยนะครับลานอันนี้รู้สึกว่ามันจะแคบไปนิดนึงนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้เราก็ สับให้เป็นเลขแปดนะครับ ลงมาให้สุดนะครับมันก็บินเป็นเลขแปดเองนะครับ ถ้าช่วงที่มันจะลังจะชนต้นไม้เนี่ยเราก็ สับสวิตช์คืนไปก็ได้นะครับ เนี่ยไม่ได้นะครับตอนนี้ผมจะให้มัน return home เลยแล้วกันนะครับ return home ก็คือเราสับตัวเนี้ย มาให้สุดนะครับ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวจะลงมาจอดเองนะครับ ตอนที่กำลังมันจะลงจอดเนี่ยเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายฮอได้นะครับ สามารถจะเคลื่อนย้ายตำแหน่งฮอได้นะครับ พอลงจอดไปแล้วนะครับเราก็ปล่อยมันเดี๋ยวมันตัดรอบเองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะเล่นง่ายนะครับกับ จี พี เอส นะครับ ก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ เป็นระบบ จี พี เอส นะครับกับวิทยุ สิบสอง เค Futaba นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จสิ้นกระบวนการเดี๋ยววันนี้ผมจะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ ผมเตรียมที่ที่ผมจะให้ไปด้วยเนี่ยก็จะมีในส่วนของ อ่า คู่มือนะครับเนี่ยครับเป็นคู่มือของ ของฮอนะครับนี่ผมยังไม่ได้ฉีกนะ ก็ไปเปิดดูมันจะมีอะไหล่ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นรหัสของรหัส <laughs> รหัสด้วยนะครับรหัสรหัสต่างๆด้วยนะครับก็เอาไปไปนั่งดูได้นะครับ แล้วก็สองก็คือ receive นะครับที่ลูกค้าสั่งไว้อีกหนึ่งตัวนะครับก็ตัวนี้ก็จะจะส่งไปให้ด้วยแล้วก็สาย ที่จะเอาไว้ปรับแต่งนะครับอาการลูกค้าสามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับจาก Google ได้นะครับเป็น เอช วัน จี พี เอส นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็เอาสายตัวเนี้ยเสียบเสียบเข้าคอมแล้วก็ปรับตั้งรอบ ซับทงซับทิมอะไรได้นะครับถ้ามีปัญหาตรงไหนก็โทรมาถามผมได้นะครับ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วก็ยังไงก็ติดตามรับชมสเวเซอร์อีกสองลำนะครับ ส่วนของพระสมศักดิ์นะครับก็รอกล่อง K-bar ก็เดี๋ยวน่าจะมาถึงวันนี้นะครับกล่อง K-bar เป็น K-bar น้ำเงินนะครับ นะครับ หรือเหลืองจำไม่ได้ แต่ก็เหมือนกันนะครับ เค เออ มีหลายคนมาถามผมว่า K-bar เหลืองกับ K-bar น้ำเงินต่างกันตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วเมื่อก่อนที่เขาที่เขาทำมาเนี่ย K-bar น้ำเงินมันจะมี globe กล่องนะครับ ส่วน K-bar เหลืองจะไม่มี globe นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงหลังเนี่ยเขาก็มาใช้ globe ที่ speed กันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ globe ที่กล่องอีกแล้ว เพราะฉะนั้น K-bar น้ำเงินที่ทำมาขายในช่วงหลังๆเนี่ยที่ผมเห็นเห็นนะ ก็คือก็จะไม่มี globe แล้วนะครับ ก็จะเหมือนกับ K-bar เหลือง มันต่างกันที่ว่ามันเป็นคนละสีเท่านั้นเอง แต่ความรู้สึกของผมนะ ความรู้สึกส่วนตัว อันนี้คือส่วนตัวเลยนะ ผมรู้สึกว่า K-bar น้ำเงินเนี่ยหางค่อนข้างที่จะแม่นกว่า K-bar เหลืองนะครับ K-bar เหลืองเนี่ยก็คือมันก็ได้นะครับ แต่ผมก็มาบิน สาม ดี ได้นะ ก็ก็พอๆกันทั้งคู่นะครับ แต่ K-bar น้ำเงินน่ะก็มีหลายคนเขาก็บอกว่าหางมันปึกกว่า ไอ้ตรงนั้นก็เพื่อนๆก็ลองลองไปทดลองดูกันเองแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงยังไงก็ยังไงก็ลองดู <laughs> นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับลาไปก่อนแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามรับชมชเวเซอร์อีกสองลำนะครับ ก็เดี๋ยวจะคลอดแล้วนะครับชเวเซอร์สาม blade นะครับ สามร้อย ซี เจ ซี แซด เค นะครับของจากประเทศจีนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ